ตอนนี้จ๋อก็มาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณโยมนะ นะแคล้วคลาดปลอดภัยนะกลับมาอยู่วัดแล้ว นะสาธุ
จ๋อครับ เชิญไหนมา เอ้ย พ่อไปตามหาอยู่ ตอนนี้จ๋อกลับมาวัดแล้ว จ๋อกลับมาวัดแล้ว ลิงจ๋อกินกล้วย จ๋อกินกล้วยแต่เช้า ตามหา จ๋อกลับมาแล้ว จ๋อไม่ตายแล้ว <laughs> งอนหลายวันเลย หิวโซมาเลยอ่ะ ล่อไปละลูกที่สามโอ้โห กูบอกแล้วมึงอย่าไปเที่ยวอย่าไปเที่ยวเที่ยวแล้วอด
นี่
เอองอนหลายวันเลย
บทมามามาเป็นเป็นเป็น
กล้วยหวีนี้ตั้งแต่ไม่พอกินแล้วมั้งเนี่ยจ๋อ ไอ้ไม้ <laughs> โอ้โหลูกที่สี่ โอ้โหหิวโซเลยพ่อว่าแล้วมึงอย่าไปเที่ยว เออ ไปโดนลูกระเบิดเขามาดิ ไปลักกับข้าวเขากินน่ะ
เราที่ไหนอะหลวงตา
นู่นหมู่บ้านนี้อิทธิกร คนงานเขาอ่ะเขาเอากับข้าวไว้อ่ะเขาเขาหิวเขาไงเขาทำงานเหนื่อย กลับมาจากทำงานไอ้จ๋อไปเล่นกับข้าวเขาหมด เขาเลยระเบิด
บอกให้มาวัดมาวัดลูก
เขาระเบิดปาหัวให้ ดีเขาไม่เอาปืนยิงเอา พวกโมโหหิว
เออ มันหายไปหลายวันมันผอมโซเลยนะคะหลวงตา
เออ หิวจัดเลยอ่ะ
รูปเลย
สี่ลูกอ่ะยังไม่อิ่มอีกอ่ะ
ถ้าเป็นกล้วยไข่ลูกสองลูกมันก็อิ่มแล้ว
เออ สี่ลูกแล้ว หิวไหมจ๋อ อ่าพอบอกว่าจะหนีเที่ยวหนีเที่ยวมึงอด
หมอน้ำส้มแล้วหมอน้ำส้ม